สวัสดีครับ ผมคุณอีสานเก้าวันนี้เราอยู่กับอีสาน พาสะเตก EP เท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวให้พี่ปอนใส่ให้นะครับตอนนี้เราอยู่กับเจถิ่นอีสานนะครับเราจะมาทำลูกติงโมโรยครับติงโมโรย ติงโมโรยครับ แล้วมันเป็นลูกอย่างนี้ครับเดี๋ยวแกะให้ดูครับชาวบ้านเราเรียกลูกติงโมโรยนะครับน่าจะบ้านกูบ้านเดียว อันนี้อยู่บ้านป้าข้างบ้านครับไอคลิปมะม่วงเราก็ทำที่นี่ครับเราจะเปลี่ยนชื่อเป็นติ่งปุ้ยนะครับ ลูกติ่งปุ้ยนะทุกคนดู หวานหวานหวานครับอันนี้ผมก็แบบอันนี้แบบอันนี้ไม่ดีครับสุขภาพไม่ดีครับช่วงนี้มันเค็มเกินครับปวดท้องปวดหัวเป็นไข้ ครับเราจะปรุงเราจะเป็นยำนะครับนี่ ปลาร้าแม่ขายนุยเจ้าเดียวแห่งหมู่บ้านผมนะครับรสชาติออกยาวเปรี้ยวๆปลาร้านี่เปรี้ยวๆนะ ไม่มีเค็มแน่นอนครับเปรี้ยวๆปลาร้านี้แม่ขายนุยครับสั่งได้ครับบ้านอยู่ใกล้ผมขวดละ 5,000 นะครับจากปลาร้าปลาสวายนะครับอันนี้นี่เราจะใส่นะใส่นี่เลย ไม่ต้องใส่เยอะนะครับมันเค็ม น้ำตาลแม่อีเจใส่น้ำตาลไหมนะครับแล้วก็พริกผง แม่อีบันตอนนี้มันก็จะสวรรคตแล้วครับแม่อีบันหายไปนานหายตัวไปนาน น้ำปลาแม่อีกุล โหดูดิ อย่าหาทำนะครับผมบอกเลยผมไม่เคยทำด้วยผมทำมั่วเนี่ย อะไรทำได้กูทำนะครับกูหิว กินมึงครับ แต่งกลิ่นนิดๆหน่อยๆ ใส่แค่ผงๆครับให้มันมีกลิ่นหอมๆของรสดี เดี๋ยวชิมก่อน ต้องใส่ลูกติงปุ้ยครับติงปุ้ย เนี่ยครับหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วครับดู มันเหนียวเตอะเลยดูครับนี่ครับอันนี้เป็นลูกติ่งปุ้ยครับแล้วก็จะ ย่ำ เรากินกันเลยครับ เหมือนกินคล้ายๆกระท้อนนะครับ กัดไปมันไม่ค่อยได้กัดเหมือนจะกลืนเลยนะครับ แตกใส่ปากเสร็จกลืนเลยครับแตกใส่ปากเสร็จกลืนเลยนะครับแตกใส่ปากเสร็จกลืนเลย แตก อร่อยครับ มันไปกินแบบเม็ดกระท้อนเปื่อยๆครับ แต่ไอเนื้อหอยนี่มันจะหวานๆนะครับแล้วก็กับอันนี้เป็นเผ็ดๆหน่อยๆ อันใหญ่ๆ ติ่งปุ้ยก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย บอกอย่าหาทำดีกว่าครับมันยังไงก็ไม่รู้แม่ไม่คือบอกแค่เนี้ย คลิปนี้ก็ฝากถึงคุณเอฟนะครับทำคลิปบ้างนะ หายตัวไปนะครับตั้งแต่แขนหักรอบนั้นยังไม่เข็ดครับยังอยากเป็นเด็กแว้นต่อ ผมบอกเลยครับอย่าหาทำครับ ถ้าแบบไม่อยากแบบไม่จำเป็นจริงๆอย่าหากินครับ มันไม่ได้ แล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราถิ่นอีสานเซราะกราวนะครับอยากให้ทำคลิปอะไรก็ คอมเมนต์มาใต้คลิป อุ้ย